ดร.ณัฐ สวนเพื่อไทยชี้ว่าประชาชนวิพากษ์วิจารณ์แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ยันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ 14 เมษายน นายณัฐวุฒิ วงศ์เนียม หรือดร.ณัฐ นักกฎหมายมหาชนคนดัง กล่าวในกรณีนางพวงเพ็ชร ชุนละเอียด ประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองในพื้นที่กทม.พรรคเพื่อไทย ระบุว่ามีหลายพรรคการเมืองโจมตีนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท และอาจสุ่มเสี่ยงถูกฟ้องได้ว่าการที่แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ฟังพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นติชมโดยสุจริต โดยไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมายหรือปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก่อนไหนว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเพียงแค่ประชาชนนักวิชาการหรือพรรคการเมืองต่างตั้งคำถามนโยบายแจกเงินดิจิทัลแต่กลับมีพฤติการจะปิดปากพี่น้องประชาชนโดยการขู่จะแจ้งความบ้างนายณัฐวุฒิกล่าวว่าถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นเผด็จการหรือไม่ทางนี้นางพวงเพ็ชรควรไปอ่านสิทธิขั้นพื้นฐานรัฐธรรมนูญในการพูดแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญประชาชนสามารถกระทำได้จะต้องแยกแยะด้วยว่าสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการพูดในการแสดงความคิดเห็นกับคำว่าใส่ความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงการใส่ความเป็นการลดคุณค่าในสังคมถามว่าประชาชนเห็นต่างเชิงตั้งคำถามมีกฎหมายอาญาและกฎหมายเลือกตั้งตรงไหนอย่างไรนายณัฐวุฒิยังกล่าวว่าคิดว่านางพวงเพ็ชรไม่สามารถตอบคำถามตนได้เพราะนโยบายแจกเงินดิจิทัลพรรคเพื่อไทยประกาศบนเวทีแต่ไม่ระบุรายละเอียดเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนทราบเงินดิจิทัลสกุลใดธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศรับรองหรือไม่ตลาดหลักทรัพย์ประกาศรับรองหรือไม่การแจกเงินเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าหรือไม่และงบประมาณ 500,000 กว่าล้านเอางบประมาณมาจากไหนในเมื่อประเทศไทยเหลืองบประมาณในปี 2567 เพียง 200,000 ล้านหนี้สาธารณะพุ่งหรือไม่หรือที่ประชาชนตั้งคำถามว่าแล้วเด็กแรกเกิดถึงอายุ 15 ปีไม่ได้รับสิทธิ์แต่เป็นหนี้ประชากรรายหัวจะตอบกับผู้ปกครองทั้งประเทศอย่างไรการเผยแพร่นโยบายให้ประชาชนทราบเป็นกระบวนการตัดสินใจลงคะแนนในวันเลือกตั้งแต่พอตั้งคำถามก็ขู่จะฟ้องประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญให้การคุ้มครองให้เทียบเคียงกับกรณีชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นักการเมืองที่ออกมารณรงค์คัดค้านกัญชาเสรีของพรรคการเมืองหนึ่งสามารถกระทำได้เป็นประโยชน์สาธารณะทั้งข้อดีและข้อเสียสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนหากพรรคการเมืองนั้นนำนโยบายพรรคที่หาเสียงไว้ไปขับเคลื่อนเป็นนโยบายสาธารณะประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยและเป็นผู้เสียภาษีให้แก่รัฐสามารถตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์และสามารถคัดค้านได้หากเป็นผลเสียแก่ประเทศโดยรวมโดยเฉพาะเกี่ยวกับนโยบายที่เกี่ยวกับเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีจะต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาและตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายนายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่าการพูดหรือการให้ความเห็นของพรรคการเมืองนักวิชาการหรือพี่น้องประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งขอถามกลับไปยังนางพวงเพ็ชรว่าที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตเชิงตั้งคำถามผิดกฎหมายอะไรมาตราใดมันผิดตรงไหนเป็นเสรีภาพของประชาชนที่ตั้งคำถามต่อนโยบายพรรคขนาดยังไม่ได้เลือกตั้งจะหวังแลนสไลด์ประชาชนยังไม่รู้ว่านโยบายพรรคเพื่อไทยสามารถนำนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้แก่บุคคลที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปในรัศมี 4 กิโลเมตรและภายในระยะเวลา 6 เดือนสามารถทำได้ผิดกฎหมายหรือไม่เพราะกกต.ก็ยังไม่ได้วินิจฉัยชี้ขาดทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเงินสกุลดิจิทัลเป็นเงินอะไร ธนาคารแห่งประเทศไทยออกประกาศรับรองสกุลเงินแล้วหรือไม่ ตรงนี้ประชาชนทุกคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ห่วงใยประเทศไทยจะต้องอยู่ในภาวะล้มละลาย หากพี่น้องประชาชนคนใดถูกนางพวงเพชรหรือพรรคเพื่อไทยดำเนินคดีให้ประสานมาที่ตนจะส่งทนายความไปช่วย และให้ฟ้องกลับทันทีจะได้เป็นคดีตัวอย่างในประเทศไทย และขอให้ไปพิสูจน์กันในวันเลือกตั้ง ส่วนกรณีที่นายโภคินพลกุลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศพรรคไทยสร้างไทยแถลงกรณีที่พรรคเพื่อไทยมีนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านวอลเล็ตโดยตั้งคำถามว่านโยบายแจกเงินถูกต้องหรือไม่และการแจกเงินดิจิทัลไม่ช่วยเศรษฐกิจยั่งยืนนั้นนายโภคินเคยนั่งตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคด้านนโยบายและแผนงานของพรรคเพื่อไทยมาก่อนย่อมรู้ดีว่ามีความเป็นไปได้ต่อนโยบายดังกล่าวหรือไม่อย่างไรที่นางพวงเพชรยืนยันว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลสามารถทำได้จริงให้ชั่งน้ำหนักระหว่างนายโภคินที่เคยดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองอดีตรองประธานศาลปกครองสูงสุดอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาประชาชนคิดเองว่าจะเชื่อใครตรงนี้ตนให้ความรู้กฎหมายแก่ประชาชนและยังกล่าวว่าหากนางพวงเพชรจะฟ้องประชาชนอย่ากังวลจะได้ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันตามกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับนโยบายการแจกเงินดิจิทัลเพราะรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ติชมด้วยความสุจริตเป็นธรรมให้กับทุกพรรคการเมืองนโยบายพรรคการเมืองทุกพรรคได้หากเป็นนักการเมืองต้องยอมรับความคิดเห็นต่างนี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงส่วนนายชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาได้โพสต์เฟซบุ๊กในลักษณะเชิงตั้งคำถามก็ดีโดยดร.ธนชาตินุ่มนนท์ประธานคณะกรรมการกำกับความเสี่ยงธนาคารธนชาติและอดีตนายกสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทยต่างให้ความเห็นในเชิงวิชาการลักษณะห่วงใยบ้านเมืองการแจกเงินดิจิทัลเพื่อไทยจะเห็นเศรษฐกิจไทยพังพินาศเท่าที่ตนติดตามข่าวการวิเคราะห์เป็นไปตามหลักวิชาการโดยนำรายชื่อคณะกรรมการสถาบันต้นไม้แห่งประชาธิปไตยมาเผยแพร่และวิพากษ์วิจารณ์นโยบายแจกเงินดิจิทัลซึ่งประชาชนไปค้นหาอ่านเอาเองได้ขณะเดียวกันกระบวนการตรวจสอบโดยภาคประชาชนต่อนโยบายพรรคการเมืองทุกพรรคจะทำให้ได้นายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศที่สง่างามมีภาวะผู้นำสูงยอมรับความเห็นต่างไม่ทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบายจึงอยากให้ประชาชนรู้เท่าทันถึงนโยบายหาเสียงของแต่ละพรรคตนไม่ได้บอกว่าไม่ให้เลือกพรรคการเมืองใดอย่างไรเพราะคาบเกี่ยวผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่ให้ประชาชนมีสติศึกษานโยบายทุกพรรคการเมืองวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียก่อนไปหย่อนบัตรอย่าให้ใครนำนโยบายขายฝันมาหลอกลวงได้สืบจากข่าวรายงาน